ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง
ไม่กลับดึกจังอะ
ช่วยพยุงแม่หน่อยดิ
เนี่ย
แม่อะไร
ถ่ายคลิปดีถ่ายคลิปอะไร
เอามาช่วยพยุงแม่หน่อย
ใช่เหรอ แกล้งวะเนี่ย
ไม่แกล้ง
อำและอำและเฮ้ยทำไมแม่หน้าบวมอย่างนั้นนะ
ก็ไม่ได้แกล้ง
ใช่เหรอ
เอามาดูใกล้ๆดิ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในช่อง RAKHANG Channel นะคะ แล้วก็นี่
<chuckles>
คุณแม่ของพี่เบลนั่นเองนะคะ ที่เห็นแม่เนี่ยทำไมต้องแม่ต้องแต่งตัวแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยอยู่ที่คลินิกนะคะ นิติการคลินิกสาขารังสิตนั่นเองนะคะ ปกติจะไปที่สระบุรีนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นเคสของแม่โดยเฉพาะเลยก็คือ ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบเอ็ด
ตอนนี้แม่อายุห้าสิบเอ็ดวันนี้นะคะ สิ่งที่แพรจะพาแม่มาก็คือพาแม่มาเปลี่ยนอายุค่ะ เอ้ยจากห้าสิบแม่เข้าห้องออกมาปุ๊บแม่จะอายุเหลือประมาณสามสิบต้นๆหรือไม่ก็แบบเท่าแพรเลยก็ได้นะเพราะว่าที่แม่มาทำนะคะก็คือเป็นการศัลยกรรม facelift นั่นเองนะคะก็คือการผ่าตัดดึงหน้านั่นเองนะคะหนูเคยเห็นแม่เคยเห็นแม่ดาราที่เขาแบบอายุเยอะๆแล้วอยู่ดีๆแบบว่าเฮ้ยทำไมหน้าเด็กลงแม่จะเป็นอย่างนั้นเลยแม่อาจจะหน้าเท่าหนูก็ได้นะคือตอนนี้แม่ห้าสิบเอ็ดอะแม่แม่เป็นคนที่แบบไม่ได้หน้าหน้าแบบว่าอันนั้นอยู่แล้วแต่ว่าจะเปลี่ยนอายุแม่ไปเลยจากแบบห้าสิบเอ็ดออกมาอ้าวแม่อายุสามสิบเผลอๆนี่เป็นเพื่อนกันได้เลยนะ <laughs> คือเป็นการผ่าตัดครั้งใหญ่แม่กลัวไหม
ตื่นเต้น <chuckles>
ตื่นเต้นใช่ไหมแม่ยังไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยทำอะไรเลย
ยังไม่เคยคือหน้าแม่เนี่ยยังไม่เคยทำเลยเลยก็คือจะมีแค่หนูเคยพาไปฉีดโบท็อกเนาะพาไปฉีดโบท็อกแล้วก็เลเซอร์บ้างนิดหน่อยเนาะแต่ยังไม่เคยยังไม่เคยถึงขั้นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะผ่าตัดอะไรที่ใหญ่แต่ว่า
ค่ะ ตัดไม่เคย
ครั้งนี้จะเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่ที่สุดเลยแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตแม่เหมือนกันก็ให้กำลังใจแม่แม่บอกว่าเข้าไปก็กลัวมือมือแม่บอกว่ามือเย็นมาก
<chuckles>
<laughs> มือเย็นมากคือต้องบอกว่าวันนี้พี่เบลไม่ได้มาด้วยอย่างหนึ่งคือตั้งใจที่จะแกล้งเขาแกล้งเขาอีกแหละ ไม่ไงคือแม่ต้องแบบผ่าตัดเปลี่ยนหน้าเหมือนเขาเรียกเปลี่ยนอายุทั้งทีอ่ะมันก็ต้องมีอะไรที่แบบนิดนึงแต่หนูไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือเปล่านะแม่เพราะว่าหนูเอาทีมงานมาเอาเอาน้องไอายมาด้วยเอาแม่มาด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบทำไมไม่ให้เขาไปหนูก็บอกว่าไม่แค่พาแม่มาช้อปปิ้งเฉยๆแบบว่าแม่แบบว่าจะมาใช่ไหมพี่อ้อมบอกว่าจะพาแม่มาช้อปปิ้งแล้วก็เดี๋ยวหนูพาแม่ไป walk แบบว่าเรียกอะไรเหมือน walk ซื้อของตามภาษาผู้หญิงอะไรอย่างงี้เขาก็เหมือนเอะใจนิดนึงนะทุกคนว่าแบบแกล้งปะเนี่ยไปทำอะไรเอาทีมงานไปทำไมอะไรอย่างงี้เออก็ไม่รู้เหมือนกันครั้งที่แล้วเคยเซอร์ไพรส์เขาไปแล้วเคยเซอร์ไพรส์ที่พาแต่แต่นั้นมันเป็นแกล้งไงที่เคยดามคอแม่ดามหน้าแม่ไปอะไรอย่างเงี้ยพี่คะ
เออ
พี่มาช่วยประคองแม่หน่อยหนูถือของมาหนัก
เฮ้ย
ไม่เป็นไรแม่ทนได้
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยแพรจะไปเซอร์ไพรส์พี่เบลจริงๆก็คือกลับไปปุ๊บเนี่ยถ้าพี่เบลเห็นแม่พี่เบลจะรู้สึกยังไงแล้วก็เขาจะตกใจหรือเขาจะเชื่อไหมหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ต้องรอดูต้องรอดูอันนี้แม่แม่ไปคุยกับคุณหมอมาแล้วเนาะ
คุยแล้วค่ะ
คุณหมอบอกว่าประมาณกี่ชั่วโมงคะ
อ่า ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง
สี่ห้าชั่วโมงที่ต้องเข้าไปข้างใน
ใช่
สู้ๆนะแม่ แม่ต้องสู้ๆเพื่อความสวยแม่ออกมาแม่ต้องสวยแน่นอน
<chuckles>
ก้มหน้าลงอีกนิดนึงค่ะ ดีโอเค จะเปลี่ยนเยอะเลยนะ มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แพ้ยาอะไรไหมคะ full face หมอจะทำอย่างนี้นะคะ ดูกระจกนะคะ full face เนี่ยหมอจะทำประมาณนี้ แล้วก็เก็บมาหลังหู อย่างนี้ เราจะได้อย่างนี้ โอเคไหม แล้วตรงนี้ก็มาหลังหู เหมือนเหมือนน้ำหนักขึ้นนิดนึงไหมคะ
ลด
แล้วแล้วลดเหรออ๋อโอเค
ลดลง
เนี่ยดึงขึ้นประมาณนี้นะคะ หน้าก็จะดูเรียวขึ้นด้วย แผลจะอยู่ขอบขอบไรผมนะคะ แล้วก็หลังหูนะ เออส่วนใหญ่จะเริ่มสวยเมื่อไหร่ ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ เริ่มสวยนะ
อ๋อ
เออ แล้วก็จริงๆอ่ะสามเดือนเข้าที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หกเดือนเข้าที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนรอย ส่วนใหญ่จะเป็นรอยอยู่ประมาณสัก สองสาม เดือนนะคะ ที่หกเดือนจะเนียน
หกเดือนสองสามเดือน
ใช่ แล้วช่วงแรกก็จะมีรอยก่อน
รอยจะอยู่ช่วงนี้
มันจะตามแนวลายผมเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ หน้าหู แล้วก็มาเก็บหลังหู
แล้วดึงก็คือวางยา
ความยากจะไม่รู้สึกตัวค่ะใช้เวลาในการผ่าตัดประมาณ
ไม่รู้
ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ตอนที่เราตื่นมาเราจะรู้สึกเจ็บไหมคะ
ต้องรู้สึกบ้าง ใช่ เดี๋ยวให้ยาแก้ปวดไป คือก่อนกลับจะฉีดยาแก้ปวดให้นะคะ ยาแก้ปวดมันจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นก็คือทานยาแก้ปวดเอา
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเดรนที่ต้องใส่ใส่ไอตัวเดรนเพื่อไม่ให้แบบช้ำหรือว่าบวมนานนะคะ
แล้ว
เดรนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสักวันหนึ่งต้องเอาออก เดี๋ยวคุณหมอจะแจ้งอีกทีนะคะ ว่าจะให้เอาออกเมื่อไหร่ แต่โดยโดยทั่วไปก็คือสักหนึ่งวัน เอาออกสาขาสระบุรีสะดวกไหมคะ สะดวกสาขาไหน
อ๋อ หมายถึงว่าต้องต้องใส่ไว้ก่อนแล้ววันที่จะไปออกต้องมาคลินิกเหมือนเดิม
ต้องใส่ไว้ก่อนเพื่อเพื่อไม่ให้บวม มาคลินิกใช่เพื่อเพื่อเอาเดรนออกค่ะ
อืม อือฮึ
สะดวกวัน
สระบุรี
เอองั้นสะดวกเอาสระบุรีเนาะได้ค่ะ ช่วงอาทิตย์แรกอาจจะไม่ได้สระผม
ไม่ได้สระผมไม่เป็นไรวันนี้สระมาแล้วแต่ว่าเราทำงานบ้านอะไรปกติไม่ได้ต้องพักก่อน
ทำได้ค่ะทำได้อย่าเพิ่งออกกำลังกายหนัก
ห้ามออกกำลังกาย
อย่าเพิ่งออกกำลังกายหนักใช่
ค่ะ
ล้างหน้าแต่งหน้าได้
เออใช่เราอาบน้ำยังไงแบบว่าอะไรเงี้ยคือเช็ดปกติเช็ดไปก่อน
เช็ดเช็ดหน้าก่อนค่ะใช่อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเนาะน้ำไม่ต้องอาบ
น้ำน้ำอา <laughs> ตรงนี้ลงไปอ่ะ
<laughs> ตรงนี้ลงไปเนาะโอเคเราดูแลแค่ช่วงบน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่พร้อมไหมคะถึงเวลาที่ต้องเข้าห้องแล้วต้องส่งแม่หนูเป็นกำลังใจให้แม่ออกมาแม่สวยแน่นอนแม่ไม่ต้องกลัว <laughs> สวยแน่นอนพร้อมไหมคะฮึบ
พร้อม
ขอฮึบทีนึงแม่ฮึบ
อึ๊บ
อึ๊บแม่น่ากังวลมากเลยอะทุกคนจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของแม่ด้วยแต่ว่าคลินิกนี้เขาเปิดมานานแล้วค่ะแม่แล้วเขาก็มีหลายสาขาแล้วก็คนที่ผ่าตัดแม่เขาเป็นอาจารย์แพทย์ไม่ต้องกังวลสู้ๆค่ะหนูรอดูความสวยของแม่อยู่
อึ๊บ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เข้าห้องเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่นิดนึงเพราะว่าแม่ต้องดมยาสลบด้วยนะคะทุกคนอาจจะไม่สามารถที่จะแบบว่ามาพูดหรืออะไรได้แต่ว่าเดี๋ยวแพรจะให้เห็นอีกทีนึงคือตอนแม่ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วละกันนะคะโอเคปะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ส่งแม่เข้าห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกประมาณน่าจะคุณหมอบอกว่าน่าจะไม่เกินห้าชั่วโมงประมาณนี้นะคะเราก็จะมารอลุ้นกันนะคะว่าแม่ออกมาแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนแม่ออกมามันจะยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนขนาดนั้นคือต้องรออัปเดตประมาณสามเดือนถึงหกเดือนคุณหมอบอกว่าก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะคะคือต้องบอกว่าทำไมแพรถึงเลือกที่จะมาทำที่นิติการคลินิกสาขารังสิตนะคะคือต้องบอกว่านิติการคลินิกเนี่ยเป็นคลินิกที่แพรกับพี่เบลเนี่ยไว้ใจมากเพราะว่าหนึ่งเลยพี่เบลเนี่ยแก้จมูกที่นี่แล้วก็แพรเนี่ยได้มาทำอ่าฉีดปากนะคะแล้วก็ฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ที่นี่อยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็ the แก๊งด้วยนะคะพี่แนนบีพี่โน้ตมอสอะไรอย่างเงี้ยคือมาทำที่นี่กันหมดเลยคือแทบจะเป็นคลินิกของ the แก๊งไปแล้วนะคะแล้วก็เขามีถึงสามสาขาเลยนะคะคือจะมีสาขาที่สระบุรีนะคะรังสิตตอนนี้ที่แพรอยู่ก็คือรังสิตนะคะแล้วก็จะมีที่โคราชอีกที่หนึ่งนะคะคือต้องบอกว่าหมอเบนเนี่ยเป็นคุณหมอที่แบบน่ารักมากให้คำปรึกษาดีมากทุกอย่างเลยถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจที่อยากจะทำเกี่ยวกับความงามนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจมูกปากคางนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะแบบเลือกสาขาที่ใกล้ๆบ้านได้เลยเพราะเขามีถึงสามสาขานะคะถ้าเกิดว่าแพรไม่ท้องอยู่นะทุกคนคนที่แบบทำ facelift คนนั้นอาจจะเป็นแพรก็ได้นะแต่ว่าอันนี้คือท้องอยู่ก็เลยต้องงดความสวยไว้นิดนึงแบ่งให้คุณแม่พี่เบลสวยบ้างนะคะก็คือแพรก็แอบลุ้นเหมือนกันนะว่าแม่อายุห้าสิบคือต้องบอกว่าเคยเห็นดาราเคยเห็นแบบว่าเน็ตไอดอลดังๆที่เขาทำแล้วแบบหน้าเปลี่ยนอายุจริงๆอะจากแบบอายุห้าสิบลดเหลือสักสามสิบ ยี่สิบอายุเจ็ดสิบลดมาเหลือห้าสิบอย่างเงี้ยคือแบบว่าโหสุดมากเดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าแม่เนี่ยจะแบบสวยแค่ไหนนะคะทุกคน พี่เบลโทรมา โทรเช็คแน่เลยอะ ไม่เป็นไรเราต้องทำให้ทำให้มีพิรุษนะไม่ใช่ทำให้ไม่มีพิรุษนะ <coughs> ค่ะ ค่ะพี่ อยู่ฟิวเจอร์ ใช่เอาก็หนูบอกพี่ว่าพาแม่มาช้อปปิ้งแม่แม่เลยบอกว่าไปฟิวเจอร์ก็ได้เพราะว่ามีร้านที่แม่เขาอยากมาอยู่ อะไรนะ คนมันเยอะจะมาเปิดกล้องอะไรล่ะ เปิดกล้องไม่ได้พาแม่เลือกเสื้อผ้าอยู่ ยังเดี๋ยวอันนี้เสร็จเราไปกินกัน ได้แล้วพี่อยู่ไหนคะ ออกไปฟิตเนสตอนไหน น่าจะพอดีกันแหละมั้งหนูอาจจะถึงก่อนเดี๋ยวหนูออกจากฟิวเจอร์แล้วเดี๋ยวหนูโทรหา ได้ ค่ะนางจะขอวิดีโอคอล <laughs> นางบอกว่าคอหน่อยดิอยู่ตรงไหนกันทำอะไรกัน <laughs> ไม่เราต้องทำตัวให้มีพิรุธไว้ไงพี่อ้อมเพราะว่าเราขนทีมงานมาหมดเลยนะพี่อ้อมพี่แจ็คน้องอายไม่มีใครอยู่บ้านเลยอะมีนางอยู่บ้านคนเดียว เราก็เหมือนแบบทำให้นางสงสัยไว้ก่อนเลยว่าโดนแกล้งแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ได้แกล้งพาแม่มาทำจริง <laughs> โอเคทุกคนก็ไปรอติดตามนะคะว่าถ้าพี่เบลมาเจอแม่นะคะแบบว่า เขาเรียกอะไรมีแผลผ่าตัดแล้วก็เหมือนเหมือนหมอคุณหมอเขาต้องล็อกหน้าด้วยล็อกหน้าแบบพันหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เบลจะมี reaction ยังไงนะคะทุกคนก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะ ทุกคนตอนนี้ถึงบ้านแล้วเที่ยงคืน เที่ยงคืนกับอีกสิบห้านาทีพี่เบลกลับมาแล้วอะเราเอากล้องขึ้นไปข้างบนไม่ทันแล้วตอนนี้อะกะว่าจะเอาแม่ขึ้นไปบนห้องก่อนแล้วก็ให้พี่เบลกลับมาเจอแต่ตอนนี้พี่เบลถึงบ้านก่อนเราเดินไปอย่างนี้แหละแต่ต้องช่วยพยุงแม่ด้วยนะเพราะว่าแม่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเพลียมากๆนะคะทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าพี่เบลจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวรีบพาแม่ไปพักไป
อืม ไปอย่างนี้เลยเหรอ ได้เลย
ถ่ายถ่ายเข้าไปเลยอะ
ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง
ไม่กลับดึกจังอะ
ช่วยพยุงแม่หน่อยดิ
แหละ
แม่อะไร
ถ่ายคลิปอีกแล้วถ่ายคลิปอะไร
เอามาช่วยพยุงแม่หน่อย
ใช่เหรอแกล้งปะเนี่ยแกล้งปะเนี่ย
ไม่แกล้ง
อำและอำและเฮ้ยทำไมแม่หน้าบวมงั้นนะ
ก็ไม่ได้แกล้ง
ใช่เหรอ
เอามาดูใกล้ๆดิ แกล้งไหมล่ะ
แม่ไปข้างบนเถอะงั้นอะ
ดูแกล้งบอกไม่ได้แกล้ง
แม่ไปข้างบนเถอะไปเอามาแม่ทำอะไรมา
หนูไม่ได้แกล้งจริงๆใช่ไหมแกะไม่ได้ของ
แม่ไปข้างบนเลยของจริงนี่หว่าเนี่ยใช่ปะแกะแกะได้ปะ
ของจริง
จริง ดูดิจริง
ใช่เหรอ
ใช
หนูพาแม่ไปเปลี่ยนอายุมา
่
แม่ขึ้นข้างบนเถอะ
ต้องขึ้นบนอ่ะ
แม่จะกินข้าว
ข้าวเหรอจะกินไม่ไปกินบนห้องไหมล่ะแต่หนูจะได้เอา
แล้วหนูขึ้นไปให้
อืมไปกินบนห้องดีกว่า
อืมกินบนห้องดีกว่า เชื่อวะเนี่ย
แกล้งปะเนี่ย
โอเคทุกคนก็เห็นหน้าแม่แล้วแบบว่าสงสารแม่นิดนึงนะคะว่าแบบเออแม่น่าจะเพลียมากๆแล้วก็เดี๋ยวแพรจะอัปเดตอาการแม่
อุ้ย แพรแม่ทำอะไรมา
แม่ไปผ่าตัดมา
เอาทำไมให้แม่ไปทำผ่าตัดอ่ะ
คุยกับแม่เป็นเดือนแล้ว
ไม่บอกไปช้อปปิ้งอ่ะ กลับโคตรดึกอ่ะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
เที่ยงคืนใช่ผ่าตัดนานมากแม่ไปผ่าตัด facelift อะรู้จักไหมที่มันเขาตัดตรงนี้ไง
แล้วเขายอมทำเหรอ
เขาดึงเนี่ยดึงตรงเนี้ย
เขายอมทำได้ไง
ยอมหนูคุยกับแม่แล้วหนูถามว่าแม่อยากทำไหมหนูไม่ได้บังคับแม่ไปนะหนูคุยกับแม่แล้ว
เขาอยากทำเองเหรอ
ใช่
ทำไมดูเขาแย่จัง
ก็มันเป็นการผ่าตัดไงคะมันจะเพราะว่าแม่ต้องดมยาสลบแม่สลบไปประมาณกี่ชั่วโมงวะน้องอายห้า
ค่ะ
ห้าชั่วโมง
จริงเหรอ
จริงดมยาสลบไม่ต้องกลัวหนูพาหนูกับน้องอายเนี่ยพาแม่ไปตรวจสุขภาพแล้ว
ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรคือก่อนที่จะไอ้ไอ้เรื่องศัลยกรรม facelift เนี่ยคือหนึ่งเลยต้องตรวจสุขภาพก่อนแล้วก็ดูอายุว่ามีโรคประจำตัวไหมแล้วก็ตรวจสุขภาพภายในแบบละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นคลื่นหัวใจปอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูจัดการพาแม่ไปโรงพยาบาลหมดแล้วก่อนที่จะทำการผ่าตัดคือถ้าผลของแม่ออกมาปกติก็จะทำการผ่าตัดได้ที่แม่เพลียๆเพราะว่าแม่เพลียยาสลบใช่ไหมเพราะว่าดมไปนานเนาะน้องไอเนาะหมอก็แจ้งมาแบบนี้เนาะแต่ว่าแม่ไม่เป็นไรแม่จะสวย
ใช่ค่ะ
เห็นแม่แล้ว
คิดว่าหนูแกล้งเหรอ
เออเห็นสภาพแม่แล้วแบบโห แม่เขาไม่เฟรช
หนูพาแม่ไปสวยมา
ตอนออกไปยังเฟรชอยู่เลย โทรหาเขาแล้วบอกจะถึงแล้ว
ก็จะถึงแล้วก็เนี่ยโหมันก็ดึกนี่ก็เพลียกันรอรอข้างนอกกันนะเดี๋ยวรอดูนะคะเดี๋ยวแพรจะอัปเดตอาการแม่ให้ดูเรื่อยๆนะคะสามวันห้าวันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณหมอบอกว่ามันจะเข้าที่ประมาณสามเดือนถึงหกเดือนก็คือจากคุณแม่อายุห้าสิบเนี่ยเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่า after เนี่ยแม่จะเหลือหน้าหน้าแม่จะเหลืออายุเท่าไหร่นะคะเผลอๆนี่ถ้าแม่ที่เห็นแม่หน้าเด็กลงอยากทำนะนี่
หน้าพี่มันแก่
ตอนนี้แก่ดูดิแก่ปะ โอเคทุกคนไปละ